สวัสดีครับ เมื่อวานเราบอกว่าจะรีวิวรูบิกนะครับ วันนี้เรามาแล้ว นี่ เป็นรูบิกอะไรก็ไม่รู้นะครับ รูบิกลงวงกลม
บิดตรงไหนได้บ้างครับ
เพื่อนๆดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
แต่มันต้องแก้ขอบด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวผมแก้ให้ดู
อ่ะลองทับบัวดู
ผมแก้เป็นแล้ว ตอนนี้เราจะสลับมั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปลองแก้กัน สาม สอง หนึ่ง ไป เสร็จแล้วครับ
อืม จริงอ่ะ
นี่ครับนะเดี๋ยวให้ดูเลย
เอ้ยทำไมเร็วอ่ะ
ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่น เพื่อนๆไปซื้อได้ที่ อะไรแม่
แม่ซื้อมาให้จากงานเกษตรกระทิง เพื่อนก็ไปหาซื้อ Shopee ดูแล้วกันเนาะ ไปบอกลาเพื่อนๆได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย